ตอนนี้เป็นไทยที่รุกเข้าใส่แล้วสามสิบหกทีครับศูนย์ศูนย์อยู่ให้มาชนะทิพย์แต่เรามีโอกาสยิงด้วยขวา หนึ่งศูนย์ โอ้โหเรียบร้อยเลยครับโอ้ไทยขึ้นนำเลยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับนี่ครับจากชนะทิพย์สงกสินครับโอ้โหเจ้าตัว ฟอร์มดีเหลือเกินครับในเกมที่เล่นกับ
<laughs>
กลับมาทำประตูให้ไทยขึ้นนำแล้วครับแหมตอนนี้ต้องชมธีรศิลป์ครับความขยันครับ ซิโร่นี้สูงใหญ่บังได้อยู่แล้วครับแล้วพลิกมายิงเร็วนะครับพลิกมาแล้วยิง ผู้เดียวไมก้านี่หมดสิทธิ์รับแล้วครับ โอ้หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับไทยออกนำอินโดนีเซียไปก่อนโอกาสเขาทำ ครั้งแรกจ่าๆแล้วได้ประตูเลยนะครับจากคนนี้ครับซิโร่ฉัตรทอง ก็ขอให้วันนี้นี่ทำได้แบบนี้ด้วยนะครับผมคนพลาดนี่ก็ไม่ได้เติมบ่อยแต่ว่าจังหวะเติมนี่หวือหวาเหมือนกันก็เปิดมาจากวันนี้เราธีราทรเกี่ยวแล้วยิง สองศูนย์ เรียบร้อยครับโอ้สองประตูต่อศูนย์ครับ จังหวะนี้สวยสดแล้วก็งดงามครับครอสซามาไกลเดียวโอ้โหประตูที่ที่รอคอยครับ สองประตูต่อศูนย์ครับธีราทรบุญมาทัน โอ้ดีสุดยอดครับจังหวะที่ วิ่งเติมขึ้นมาจากแถวสองนะครับ คืนกลับมาครับ ก็ไม่รีบครับแต่ว่านี่ครับยกโอ้โหครับซิโร่เซนครับ ขอสามาแล้วธีราทรถึงก่อน ประกบไม่ดีครับเบดดี้วายูดี้ เกี่ยวลงนิ่งๆแล้วก็ยิงเน้นๆด้วยครับนี่ครับชมซีโร่อีกเลยครับเซนแบบนี้ขอด้วยซ้ายครับ มีใช้สายตาหลอกด้วยนะครับหันหน้าหลอกแล้วก็ให้กับธีราทรครับยิงแบบนี้ สองศูนย์ครับอันมาสู่การแข่งขันศึกฟุตบอล AFF Suziki Cup รอบชิงชนะเลิศนัดที่สองครับที่ราชมังคลากีฬาสถานนะครับผมเป็นเกมที่ไทยจะรับการมาเยือนของอินโดนีเซียนะครับเกมแรกนะครับเราไป พลาดท่าครับแพ้อินโดนีเซียมาหนึ่งประตูต่อสองครับที่ บ้านของเขานะครับไปเยือนมาครับเกมนี้ถ้าผลสกอร์ที่เกิดขึ้นนะครับถ้าไทยชนะ หนึ่งประตูต่อศูนย์ก็ถือว่าคว้าแชมป์รายการนี้ไปเพราะว่ามีกฎประตูทีมเยือนโอ้ขึ้นหน้าไม่ได้ครับ ประกิตประกิตอาครับเล่นกับธีราทรดูจังหวะมาครับอ่ะลงมาแล้วทำได้ดีครับประกิตมีพื้นที่แล้วเปิดซีโร่ไม่ถึง โอ้โห อ่ะครับชะปุยเกี่ยวได้ไปที่ทีสองครับให้ที่ซีโร่แล้วยิงโอ้โห มาเลยครับประตูนี้หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับซีโร่ โอ้นี่ครับประตูที่รอคอยโอ้นี่ขอให้ทำให้ได้นะครับ โอ้หนึ่งประตูเลยครับไทย โอ้จากซีโร่ฉัตรทองครับพอประกิตลงมานี่ ดูครับความความเร็วในการเล่นนะครับต้องชมครับโอ้โหเซ็งนะครับคุณเนียไมก้า คือยันมานานครับอินโดนีเซีย พวกเขาก็ก็ไม่ได้มารับเต็ม steam นะครับแต่ว่าวันนี้ความผิดพลาดที่เกิดขึ้นแล้วก็ต้องโดนลงโทษครับที่ต้องชมครับประกิต คือเปิดบอลเข้าไปกดดันไว้ก่อนครับหม่งมาดีครับบาสนาแล้วดีครับคนที่เก็บได้คือชาดิวชปุยครับแล้วดีดีครับเกี่ยวแล้วให้เร็วที่ทิตอง ไม่ล้ำหน้าครับไม่ล้ำหน้าครับโอ้โหจังหวะยืนตำแหน่งของซิโร่นี่พอดีพอดีเลยครับ คนที่เช็คตำแหน่งบ้านนี่คือฟารินอายันโต้ครับ เดี๋ยวดูคนประกบครับซีโร่ไขครับที่ตามอยู่ นี่ครับประกบไม่ดีครับโดนลงโทษเลยครับ ดูปทุม โอ้ขึ้นมาเองเลยครับความมุ่งมั่นมาแล้วแล้วถือถอนให้ที่ปทุมโอ้ตัวนี้ก็ขึ้นมานี่เซนเตอร์แบ็กนะครับขึ้นมาสูงแล้วเจอกับบาซ่ายกเข้าขวาธีราทรเปิดเร็วแล้วธีรศิลป์มงจังหวะนี้สองศูนย์โอ้โหเรียบร้อยครับสองประตูต่อศูนย์มาแล้วธีรศิลป์แดงดา โอ้ประตูนี้ถ้าเขาทำได้นะครับถ้าเขาทำได้จริงๆในวันนี้ครับก็จะเป็นเจ็ดประตูในหนึ่งทัวร์นาเมนต์ของ AFF Suziki Cup ครับ เทียบเท่ากับทางด้านเนติพงศ์ศรีทองอินที่เคยทำได้นะครับในปีหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหกนะครับ โอ้ธีรศิลป์ เจ็ดประตูในหนึ่งทัวร์นาเมนต์ครับถ้าเขายิงได้ในวันนี้นะครับ โอ้สุดยอดครับจังหวะนี้ คือถ้าทำได้นี่ก็จะเป็น ยิงปีเดียวแปด แปด เจ็ดถึงแปดประตูครับธีรศิลป์ครับ แหมก็มีแปดประตูนี้มีบัมบังปามุงกัสนะครับที่ทำได้ในปี สองพันสอง นะครับ ถ้ายิงได้ก็จะเทียบเท่ากับนิติพงศ์ศรีทองอินนะครับที่ตำแหน่งทีมชาติไทยเหมือนกันครับที่ทำได้ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก นะครับ แล้วก็จะ เทียบเท่ากับ วรุษศรีมัคคะนะครับกองหน้าทีมชาติไทยด้วยในก็คือสิบห้าประตูในรายการนะครับ ถ้าทำประตูได้นะครับมีสถิติใหม่ที่เกิดขึ้นเยอะสำหรับธีรศิลป์ครับ เดี๋ยวมาดูจังหวะนี้ครั้งหนึ่งครับแหมลูกลูกลูกเล่นเร็วนี่ต้องต้องชมครับ คือปทุมดีดให้กับธีรทรแล้วเปิดเร็วนะครับ คือบอลมันโค้งอยู่เลยครับวิถีมาแล้วก็ ก็ต้องบอกว่าโหม่งแบบนี้นี่ก็โอ้โหสุดยอดนะครับธีรศิลป์ นี่ครับ หมดสิทธิ์เลยครับคุณเนียไมก้าโอ้โหสองศูนย์ครับ สกอร์แบบนี้แล้วก็รุ่งรัตน์นะครับลงมาแทนธีรทรครับ รุ่งรัตน์ภูมิจันทึกครับ ก็ซิโก้ก็เปลี่ยนปาตาน่า โอ้โหครับดีคือสกอร์อยากให้เป็นแบบนี้ครับวันนี้แล้วก็จบเกมครับแม่ถ้าเป็นสกอร์นี้นะครับถ้าเป็นสกอร์นี้ในวันนี้ครับไทยจะคว้าแชมป์ AFF ครับอย่างแน่นอนนะครับหรือไม่หนึ่งประตูต่อศูนย์ก็ได้ครับอย่าเสียประตูนะครับวันนี้นี่ครับคือสิ่งที่อยากให้เกิดขึ้นในวันนี้นะครับ